จังหวัดสิงห์บุรีหลายๆ คนอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าที่นี่มีอะไรเที่ยวบ้าง แต่จังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกับที่อื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ทำให้เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆ หรือจะเป็นวัดที่มีความที่สุดซ่อนอยู่ และของดีที่หากินได้แค่ที่นี่ที่เดียว และทั้งหมดนี้ในจังหวัดสิงห์บุรีครับ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็เราจะมาเที่ยวแบบเชิงสร้างสรรค์กันนะฮะเพราะว่าเราจะไปในชุมชนต่างๆนะครับในสิงห์บุรีว่ามันมีอะไรให้เที่ยวบ้างแล้วก็การเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ของเราเนี่ยก็จะมาที่ตอนนี้ที่แรกที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าชุมชนบ้านหนองโขลงที่นี่ก็จะเป็นแบบชุมชนเชิงเกษตรนะก็จะมีแบบที่ให้แบบคนสามารถมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเกษตรได้นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเป็นอีกหนึ่งโครงการเนาะที่เรามากับ NT นั่นเองซึ่งเขาก็สนับสนุนเรื่องแบบว่าอินเทอร์เน็ตการสื่อสารต่างๆนะครับในการโปรโมทให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอินเทอร์เน็ตหรือสามารถขายของออนไลน์ได้นะฮะแล้วก็เขาเอามาทำที่นี่ให้กับชาวบ้านด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าเอ้ยมันมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างไปฮะ
ชุมชนนี้นะครับมีชื่อว่าชุมชนบ้านหนองโขลงนะครับอยู่ตำบลบ้านจ่าอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะก็คือมีการจัดการมีการดูแลโดยชาวบ้านในชุมชนเองทั้งหมดนะครับมีการจัดสรรพื้นที่แบ่งเป็นแหล่งน้ำแบ่งเป็นที่สำหรับการเกษตรในชุมชนเนี่ยนะครับเขามีกิจกรรมต่างๆให้เราได้ลองมีส่วนร่วมด้วยอย่างเช่นทำลูกประคบทำสปาสุ่มไก่สาธิตการเลี้ยงไส้เดือนหรือทดลองแปลงนานะครับเราสามารถเข้าไปลองทำได้ทั้งหมดเลยและอย่างที่บอกไปนะครับว่า NT เองเนี่ยเขาก็มีการเข้าไปช่วยส่งเสริมแล้วก็พัฒนาชุมชนด้วยเขาจะเข้าไปช่วยเหลือชุมชนในการวางระบบการสื่อสารต่างๆให้กับชุมชนรวมถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยและมีการสอนขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อให้ชุมชนเนี่ยนะครับมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นคือเขาสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นทั้งจากการขายผลิตภัณฑ์ของเขาเองรวมถึงการท่องเที่ยวที่เข้ามาในชุมชนด้วยนี่เอง
เดี๋ยววันนี้คุณจะพาผมไปเจอใครก่อนนะ
เขาชื่อผู้ใหญ่บ้านแตงโมครับผมเขาเป็นผู้นำที่นี่
ครับผม ผู้ใหญ่บ้านแตงโมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่แนะนำก่อนครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้านแตงโมนะครับแห่งบ้านหนองโขลงนะครับ
วันนี้ก็จะเชิญเรียนกันเรื่องทำลูกประคบสมุนไพรก่อน
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบครับ
ก็จะมีขมิ้น
ครับ
พิมเสนการบูนตะไคร้เกลือเป็นส่วนผสม มะกรูดด้วย
มะกรูดโอเคครับ
แล้วก็มีเน็ต NT นี่แหละที่มาช่วยเราในการทำเรื่องสื่อโซเชียลคนก็เลยรู้จักบ้านหนองโขงมากขึ้น
ครับ ผมจะบอกว่าตอนนี้การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะที่ดีมากผมก็ไปแอบศึกษามาว่าขายไส้เดือนนี่ขายดีมากเดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้เป็น
การเลี้ยงไส้เดือน
โอเคงั้นเรามาดูกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราต้องเริ่ม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยก็ใช้มูลวัวนม
ครับ
ในการทำ
มูลวัวนมก็คือมูลของวัว
ใช่ค่ะ
ที่เลี้ยงเอานม
อันนี้ต้องแช่น้ำไว้ประมาณ1 อาทิตย์
ครับ
เพื่อให้ก๊าซอะไรมันออกไปแล้วเราก็เอามาทำเป็นบ้านไส้เดือน
ในนี้ยังไม่มีไส้เดือน
ยังไม่มีอ่ะ
โอเค
ทำวิธีการเลี้ยงเลย เสร็จแล้วเราก็เอาไส้เดือน
บี้ให้ละเอียดแล้วก็
ใช่ เอาไส้เดือนที่เราเตรียมที่จะขยายพันธุ์
อ๋อไส้เดือนอยู่ในนี้
ใช่ก็ได้หรือว่า
แล้วในนี้ตอนนี้ในนี้คืออะไรครับดิน
อันนี้คือ หยวกกล้วยค่ะเอาไว้ให้ไส้เดือนกินด้วยหรือว่าถ้าเราจะง่ายๆเลยขยายพันธุ์ก็แบ่งครึ่งหนึ่งของกะละมังเนี้ย
มูล อ๋อ ครับ ครับ
ที่เอาไป เลี้ยงได้เลยเราต้องเอาหยวกกล้วยมาใส่ก่อนหยวกกล้วยใส่ประมาณ 3-4 กรัมเอาไว้ให้เป็นอาหารของไส้เดือน ทำแบบนี้เสร็จแล้ว
ครับ
มันก็จะขี้ข้างบนแล้วก็กรอบเอาขี้มันมา นี่นะข้างบน
ข้างบนสุดนี่คือขี้หมดเลยเหรอครับ
ใช่อ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
มันก็จะกินอยู่เนี่ย
แล้วข้างล่างเป็นขี้ไหมไม่ใช่มีแค่
ข้างล่างก็เป็นขี้เหมือนกันแล้วมันจะมีไข่ตัวเล็กตัวน้อยอีกแต่เราต้องการที่จะเอาขี้ข้างบนเนี่ยเอามาตากแล้วก็เอาไปเพาะพันธุ์ผักได้เอาไปใช้ประโยชน์
อืม ครับ อืม ใช้เวลานานไหมครับกว่าเขาจะขี้ออกมา
28 วันมันก็จะกินขี้วัวนมนี่หมดเลย
งั้นแต่แบบขี้มันก็ได้อยู่ข้างบนเต็มไปหมด
ใช่ใช่
อ๋อเอ้ยอย่างในกระบะหนึ่งเนี่ยมีประมาณกี่ตัว
1,000 ถึง 2,000 ตัว
หนึ่งในนี้นี่มี1,000ตัวเลยเหรอครับ
ใช่มันจะมีตัวเล็กตัวน้อยที่เริ่มออกจากไข่
อ๋อที่เราแบบจิ๋วแบบมองไม่เห็นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่แล้วก็เป็นไข่ออกมาด้วย
โอ้นี้มี1,000ตัวเลย
ใช่อะ
อันนี้คือตากแห้งแล้ว
ใช่
ไม่มีไส้เดือนในนั้นแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
ไม่มีแล้ว แล้วก็เอามาร่อน
ก็คือใส่เข้าไปเลย อันที่ร่อนอ่ะคือเราจะเอาไปใส่แพ็กเกจ ใช่ไหมที่เอาไปขายใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ เสร็จแล้วเราก็มาแพ็คใส่ถุง
ครับอ่า
แพ็คใส่ถุงแบบนี้
อันนี้แพ็คใส่ถุง
ใช่ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึง
ครับ
ยอมรับว่าที่นี่แบบไกลในเมืองมากพอดีเน็ต NT เนี่ยเขาได้มาวางเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตให้เรามันก็เป็นโอกาสที่ดีของหมู่บ้าน
ครับ ครับ ครับ
อย่างหนึ่งที่เราเข้าถึงสามารถดู สื่อโซเชียลต่างๆ จากแพ็กเกจธรรมดาแบบนี้
อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนจนปัจจุบันมาถึง
อ่า
ตอนนี้
การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้เราสามารถแบบพัฒนาอาชีพเดิมที่มีอยู่แล้วให้มันแบบ
ค่ะ
level up ขึ้นไปได้อีกอะไรอย่างงี้ซึ่งตอนนี้ชุมชนมีเน็ตเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมเปิด YouTube ดู Go Went Go นะครับใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวตรงนี้เสร็จเราจะมีอีก2อันใช่ไหมครับเป็นไอศครีมกับ
ค่ะ กาแฟมะพร้าว
อ๋อกาแฟมะพร้าวไม่ใช่ผมจำผิดกาแฟมะพร้าวแล้วก็ทำนาใช่ไหม
ใช่ ทำนา
ครับที่แบบว่านักท่องเที่ยวเวลามาเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้
ใช่
ได้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปเราไปดูกัน ก็จะมีกาแฟมะพร้าว
ฮะ
นมสดแล้วก็ชาแดงมะพร้าว
อืม
ที่ทำจากมะพร้าว
ครับ
แทนที่เราจะใช้น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมอะไรอะเราก็ใช้น้ำมะพร้าวแทน
ครับ อ่า
By Carolina Road. Well, I remember in my hometown, I met a pretty girl there. Well, I remember in my hometown when I met a pretty girl there. And her lily
เป็นอีกอันหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถมาเรียนรู้ได้
ใช่จ้ะ
คือลงไปดำเองได้ด้วยใช่ไหมครับ
ลงดำเองได้ด้วยค่ะ
แล้วมี costume ให้ยืมไหมครับ
มีค่ะ
เฮ้ยมีให้ยืมจริงๆด้วยเหรอ
<laughs> มีให้ยืมด้วย
เขาบอกว่าเขาน่าจะอยากแบบว่าใส่ชุดแล้วก็อยากแบบลองถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ปกตินี่เราดำกันเดือนอะไรครับ
เดือนประมาณ12 สิงหา
ถึง12สิงหา
แล้วก็ลงแขกเกี่ยวข้าว5 ธันวา
ครับ
Down to see some friends I had. When I came back down.
ก็เรียบร้อยครับนี่เป็นแบบว่าอีกหนึ่งกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับในชุมชนบ้านหนองโขลงเนี่ยก็กิจกรรมเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่แตงโมด้วยนะครับที่พาเดินดูเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ฝากดีกว่าเผื่อแบบใครอยากมาเที่ยวอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ย
ขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณเน็ต NT มากเลยที่สร้างโอกาสที่มาทำเครือข่ายติดอินเทอร์เน็ตให้เรานะทำให้ชุมชนบ้านหนองโขงเนี่ยมีการพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ชุมชนและที่สำคัญได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ทำให้คนได้รู้จักก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆ
ครับ ครับ ครับ
นะคะชาวบ้านจะได้มีรายได้
โอเค
ก็ติดตามในเพจ Facebook นะคะ
นี่ฮะ นี่
นี่นะคะบ้านหนองโขงต้องเที่ยว
ได้เลยฮะก็ไปดูในนั้นได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะครับในทุกคนในชุมชนเลย
ได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไว้เรามีโอกาสจะได้แวะมาเยี่ยมเยียนใหม่
ค่ะ
<laughs> ได้เลยครับงั้นขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
But there's plenty of pretty women, so that's just fine with me. So goodbye.
หนึ่งในสถานที่นะครับที่เราให้ความสนใจในสิงห์บุรีเนี่ยก็คือวัดสะเดา วัดนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันนะวัดสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช 2415 แต่เดิมเนี่ยนะครับจะชื่อว่าวัดแม่ลา เพราะตัววัดเนี่ยนะครับตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำแม่ลาเลย แต่ต่อมาครับก็เปลี่ยนเป็นชื่อวัดสะเดา เพราะมีต้นสะเดาทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณวัดเป็นจำนวนมาก ก็เลยใช้ต้นสะเดาเนี่ยแหละเป็นสัญลักษณ์ของวัด และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสะเดาจนถึงปัจจุบันที่วัดสะเดาครับมีไฮไลท์อยู่2อย่างเดี๋ยวพาไปดูกัน
My little home and I.
โอเคครับเมื่อกี้เราออกจากชุมชนมานะเรายังอยู่ที่ อำเภอบางระจันอยู่ แต่ว่าเรามากันตรงวัดสะเดานะครับ เมื่อกี้คุยกับชาวบ้านชาวบ้านตกใจมากว่าทำไมวัดนี้แบบคนไม่ค่อยรู้จักอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ก็จะไปวัดที่มีพระนอนใช่ไหมคือวัดสะเดาเนี่ยอยู่ในตำบลแม่ลา แต่ที่เรามาที่นี่ครับเพราะว่ามันมีบางสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ และสิ่งที่เราจะพาไปดูครับ สิ่งนั้นก็คือสิ่งนี้ครับ นี่คือเบี้ยแก้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อย่างแรกเนี่ยครับเขาเรียกว่าเบี้ยแก้ เบี้ยแก้คือเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นวัตถุมงคลชนิดหนึ่งในความเชื่อของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณเลย เชื่อว่าจะสามารถใช้ป้องกันอันตรายขับไล่สิ่งไม่ดีป้องกันภูตผีปีศาจได้ และนอกจากจะเป็นเครื่องรางความเชื่อแล้ว เบี้ยแก้ยังเคยใช้เป็นเงินตราสำหรับซื้อขายแลกเปลี่ยนในสมัยก่อนด้วย แต่ว่าที่นี่นะครับไม่ใช่เบี้ยแก้ธรรมดาครับแต่เป็นเบี้ยแก้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใครมาที่วัดสะเดาเนี่ยครับก็ต้องลองมาเดินลอดใต้เบี้ยแก้นี้ได้เลยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
อย่างที่ฟังไปเมื่อกี้ครับนี่คือเบี้ยแก้ที่ใหญ่สุดในโลกนะเขาเขียนเลยว่าปลอดโรคปลอดภัยนะครับเขาบอกว่าเวลามาเนี่ยนะครับให้เดินลอดช่องไปเลย เรียบร้อยครับ โอเคฮะอีกอย่างหนึ่งของที่นี่มันจะมีเป็นโบสถ์นะครับที่ประดับด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะชามถ้วยชามเบญจรงค์ซึ่งไม่ค่อยมีให้เห็นสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามีที่วัดนี้ด้วยเนี่ยเขาใช้โอ๊ยตกใจเขาใช้ชามเบญจรงค์นะประดับบนกำแพงตัวโบสถ์
และอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับของวัดสะเดานี่คืออุโบสถเก่าที่ผนังรอบๆเนี่ยประดับด้วยชามเบญจรงค์นะครับเป็นถ้วยชามเก่าๆเนี่ยประดับอยู่เต็มไปหมดซึ่งพวกถ้วยชามเหล่านี้เนี่ยนะฮะคือชาวบ้านญาติโยมนะครับมาถวายกับทางวัดแล้วเจ้าอาวาสเนี่ยก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะเอาถ้วยชามเหล่านี้เนี่ยไปติดไว้บนกำแพงของอุโบสถครับเหมือนกับการเป็นการตกแต่งอุโบสถอะไรแบบนั้นแต่นอกจากจะมีถ้วยชามแล้วเนี่ยนะยังมีพวกภาพหนังสือพิมพ์เก่าๆกับเนื้อเรื่องชาดกบางตอนที่เขานำไปประดับในผนังอุโบสถนี้ด้วย
ถึงแล้วนะครับที่พักเราคืนนี้ชื่อว่าเมทาคันทรีวิวโฮมสเตย์สิงห์บุรีบรรยากาศแบบนี้มีบ่อน้ำมีบ่อบัวไปดูห้อง อันนี้เป็นบ้านหลังนี้มี2ห้องนอนนะครับห้องนี้มี3เตียงห้องนู้นก็มี3เตียงก็ตกแต่งสไตล์แบบบ้านๆน่ารักน่ารักมีทีวีมีเครื่องทำน้ำร้อน นี่ฮะห้องนอนเราเนี่ยเขาแถมแมวให้ตัวหนึ่งนะ เหมียว ก็คือเจ้าของบ้านนั่นแหละ
I'm going to find my new high, hit the coastline in the sunshine,
โฮมสเตย์นี้นะครับร่มรื่นบรรยากาศดีมีแมวให้1ตัวคอย entertain อยู่ข้างผู้คนมากมาย พอฝนหยุดตกปุ๊บโอ้โหบรรยากาศดีนะ เอาจริงข้างๆเป็นทุ่งนาเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ
From the hurt and the bad times.
จะไปกินแถวแม่ลาเนี่ยแหละมาแถวนี้ใกล้ๆแล้วเนี่ยแม่ลาก็ต้องไปกินปลาช่อนซึ่งเป็นอาหารที่เราสามารถไปหากินได้เดี๋ยวจะไปร้านแม่ลาการ้องนะครับดังสุดแล้วนะมั้งไม่รู้เหมือนกันเห็นว่า search มาก็เจอครับขับไปประมาณ20 นาทีนะไป ถึงแล้วนะฮะอ๋อ ไฮ <laughs> มีดัดหูด้วยตลก โดนดัดหูนะฮะนี่คือร้านแม่ลาการ้องนะฮะเป็นร้านอาหารเขาบอกว่าร้านเนี้ยดังอร่อยต้องกินแล้วก็ ตรงข้ามเนี่ยก็คือเป็นแม่น้ำแม่ลา เมื่อกี้แวะไปที่พักมาแล้วก็ ไปเก็บของไปนั่งพักแล้วค่อยมาอีกรอบหนึ่ง ครับบรรยากาศเป็นแบบป่าๆต้นไม้ เยอะๆ จริงๆบรรยากาศดีครับมีต้นไม้เยอะแล้วก็เป็นห้อง private นะครับส่วนตัวมากๆนะครับส่วนตัวจนกระทั่งห้องหลังร้องคาราโอเกะได้อย่าหวังจะได้หัวใจนะมาถึงห้องนี้เลย
ของดีประจำถิ่นอย่างหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีครับมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และอยู่ในความขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนั่นก็คือปลาช่อนแต่ไม่ใช่ปลาช่อนทั่วไปนะครับที่นี่เขาจะเรียกว่าปลาช่อนแม่ลาครับแล้วมันพิเศษยังไงล่ะคือปลาช่อนนี้นะครับจะอยู่ในลำน้ำแม่ลาที่จังหวัดสิงห์บุรีเป็นแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดเลยคือปลาช่อนแม่ลาเนี่ยนะครับมีดีกว่าที่อื่นตรงที่ว่าดินที่อยู่ในก้นลำน้ำเนี่ยครับเป็นโคลนตมซึ่งมีความเหมาะสมกับธรรมชาติของปลาช่อนมากๆทำให้ปลาช่อนตรงนี้ครับเจริญเติบโตได้ดีและมีความอุดมสมบูรณ์สุดๆปลาช่อนแม่ลาเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะมีครีบหูหรือว่าครีบอกสีชมพูหางเนี่ยจะมีความมนลำตัวอ้วนหัวหลิมและที่สำคัญครับรสชาติดีกว่าปลาช่อนทั่วๆไปสามารถนำไปทำอาหารแล้วก็แปรรูปเป็นสินค้าต่างๆหลายอย่างเช่นนำไปแดดเดียวบ้างทำน้ำพริกข้าวเกรียบหรืออย่างที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินอย่างเค้กปลาช่อนอะไรอย่างนี้นะฮะปัจจุบันเนี่ยนะครับปลาช่อนแม่ลาได้ขึ้นทะเบียน GI เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรีเรียบร้อยแล้วนะครับคือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเอง
มาแล้วครับปลาช่อนทอดน้ำปลาเอาจริงป่ะเกิดมาไม่เคยเห็นปลาทอดที่ texture มันอย่างเงี้ย
จริง
<laughs> จริงๆมันจะดีไหมวะ
ปกติมันต้องเป็นเนื้อแบบ
แต่เนื้อมันก็ปกติเนาะเนื้อขาวๆเห็นป่ะ
ยัง
ร้อนเนี่ย
อ๋อนึกว่าอร่อย
<laughs> เนื้อมันไอ้นี่กว่าเนื้อมันนิ่ม
อืม
เนื้อมันนุ่ม แต่มันมีน้ำจิ้มให้สองอันนะ น้ำจิ้มน้ำปลาด้วยเหรอ
ใช่เปรี้ยว
อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นเหมือน
ๆแล้วให้จิ้มแจ่วป่ะ
ไข่จิ้มแจ่ว ใส่แม่งเข้าไปและชิมไป อร่อยมากอร่อยแบบมากๆอ่ะต้มยำ พุงปลาช่อนครับ
แอลกอฮอล์
เฮ้ยปลาช่อนที่นี่อร่อยจริงเนื้อโคตรดีอ่ะ อรุณสวัสดิ์ครับก็ข้าวเช้าเราเนี่ยรวมอยู่ในราคาไปแล้วนะ อาหารเช้าเป็นข้าวต้มนะครับหน้าตาน่ากิน
Watching the sunset on Tennessee.
มาที่อีกชุมชนหนึ่งนะครับที่นี่คือชุมชนบ้านดอนตะโหนดตั้งอยู่ตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีคือที่ชุมชนนี้ครับที่โดดเด่นเลยคือการทำเกษตรแบบผสมผสานคือเขาไม่ได้มีแค่การปลูกข้าวทำนาอย่างเดียวนะครับแต่เขามีการปลูกสมุนไพรด้วยครับคือเอามาทำเป็นยารักษามาใช้ประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพได้หลายอย่างเลยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในชุมชนเนี่ยคอยให้คำแนะนำเราได้และที่ผมเนี่ยรู้สึกค่อนข้างชอบนะก็คือเขามีการทำขนมครับที่เป็นของขึ้นชื่อของบ้านดอนตะโหนดเลยก็คือขนมกระยาศาสตร์แต่พิเศษกว่าที่อื่นเพราะเขาใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยฮะเอามาทำและอีกอย่างหนึ่งเลยคือขนมเม็ดขนุนอันนี้อร่อยมากคือปกติเนี่ยเม็ดขนุนเนี่ยนะครับจะเป็นไส้ถั่วใช่ไหมแต่ชุมชนนี้ครับเขาเปลี่ยนเป็นไส้ฟักครับแล้วก็เลยอร่อยไปอีกแบบหนึ่งเลยและสุดท้ายครับคือการทำไม้กวาดก้านมะพร้าวจะมีสอนตั้งแต่ใช้วัสดุในการทำขั้นตอนการทำโดยคนในชุมชนเองเลยซึ่งที่ชุมชนบ้านดอนตะโหนดเองเนี่ยครับก็ได้รับความช่วยเหลือจากทาง NT เช่นกันก็คือมีการวางระบบเครือข่ายสื่อสารต่างๆในการใช้งานอินเทอร์เน็ตการใช้โซเชียลมีเดียเหมือนกับเป็นการสร้างโอกาสให้กับชุมชนด้วยและก็ทำให้ชุมชนเองเนี่ยครับเป็นที่รู้จักมากขึ้น
นี่ครับศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรไม้มงคลถึงแล้วครับชุมชนดอนตะโหนดครับสวัสดีครับแม่ฮะ
สวัสดีจ้า
บ้านดอนตะโหนดฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปดูอะไรบ้างฮะ
ก่อนเข้าไปชมก็ขอแนะนำตัวนิดนึง
ครับ
ป้าชื่อกำไลทูปบูชากรนะคะก็เป็นประธานโฮมสเตย์บ้านดอนตะโหนดวันนี้เราก็จะมีศูนย์เรียนรู้ให้ได้ชมกันสัก3จุดจุดแรกนะคะ
ครับ เยอะ
ก็จะเข้าบ้านคุณตาเพน
ครับ
ก็จะทำเกี่ยวกับสมุนไพรซึ่งสมุนไพรที่นี่จะมีประมาณ200กว่าชนิดนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณตาเพนนะคะ
สวัสดีครับ แล้วที่นี่มีอะไรบ้างครับให้แบบคนแบบนักท่องเที่ยวมา
ก็มีอบสมุนไพร
ฮะ
แล้วก็นวดแผนโบราณแล้วก็นวดฝ่าเท้า
ครับ
แล้วก็กะลาต้องออกกำลังกาย
นะอ๋ออันนี้ออกกำลังกายเหรอฮะ
ออกกำลังกายตามจังหวะเสียงเพลงนะ
พร้อม
ดีจังเลยนะ
นั่นแหละเข้าไปเลย
มองไม่เห็น
เป็นไอน้ำเข้าไปอ่ะ
มันจะหอม
นั่นแหละ เป็นไอ้นี่โล่งออกมาแล้วโล่ง
ตู้มันต้องฟันเข้าประมาณ15
ร้อนป่ะ
ทีตลอด
จ้ะ ชื่นใจอะ
อุ้ยมันแบบมันเหมือนดมจะดมมันรู้สึกดีแต่ยังไม่พร้อมจะตัวเปียก
เออกลัวตัวเปียกใช่ใช่เดี๋ยว
ต้องคิด
แต่ว่ามันรู้สึกดีมากมันเหมือนแบบอบแล้วแบบมันสูดมันคล่องโล่งจมูกมาก เรียบร้อยครับงั้นขอบคุณคุณตามมากนะครับนะฮะเดี๋ยวให้แม่พาไปขนมไทยต่อก็ตรงนี้ถ้าใครแบบว่าสนใจเรื่องสมุนไพรแบบอยากได้สูตรอยากรู้ว่าเอ๊ะอะไรช่วยเรื่องอะไรบ้างหรืออยากมาลองอบมานวดครับก็มาหาคุณตานะที่บ้านสมุนไพรมาจุดที่2นะครับที่นี่คือแม่บุญชูบ้านขนมไทยอันนี้แหละทีเด็ดผมไม่ค่อยกินของหวานนะแต่ผมชอบขนมไทย
ไม่ลงก็รู้หน่อย เปิดดม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นจุดเรียนรู้ของบ้านแม่บุญชูนะคะเป็นบ้านขนมไทยซึ่งแม่บุญชูเนี่ยประยุกต์อาหารไทยที่มีเราดั้งเดิมเนาะเม็ดขนุนไส้ถั่วสมัยก่อนมาเป็นเม็ดขนุนไส้ฟัก
ครับ นี่แหละครับ ครับ
ซึ่งลือชื่อติดอันดับและเป็นโอท็อป5ดาวของที่นี่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการทำกายศาสตร์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ข้าวเหนียวในการที่ทำเป็นข้าวเม่าแต่แม่บุญชูเนี่ยแปลงจากข้าวเหนียวใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งเป็นข้าวตระกูลข้าวเจ้า
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปเรียนรู้กับป้าบุญชูกันเลยนะคะ
ได้ครับโอเค
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ไปฮะ มาครับ
ใส่กะทิก่อนนะคะ
ใส่กะทิฮะโอ้ย
อันนี้กะทิก็คือกะทิหัวกะทิล้วนๆเลยค่ะ
ครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บอะครับ
ใช่ค่ะตาม
คือทำรอบหนึ่งนี่ทำอย่างเงี้ยครับเซตหนึ่งเนี่ยได้กี่ชิ้นยังไงอะ
อันนี้ได้80 ชิ้นค่ะ
80ชิ้นอ๋อครึ่งกระทะเหรอครับอ๋อปกติถ้าเต็มกระทะ
ใช่ใช่ กระทะหนึ่งก็160
อ๋อนั่นคือเยอะสุดอันนี้อะไรอะครับ
แบะแซ
แบะแซ
ใช่ มันจะเพิ่มความเหนียวอะค่ะ
อ๋อ
จับร้อนๆอย่างเงี้ยเลยค่ะ
เราใส่ถุงตอนนี้เลยเหรอครับเราค่อยปล่อยให้แห้งอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่
ด้านหลังมีทุ่งข้าวไร่นาอย่างกับคาเฟ่สวยมากอย่างดีเขาใช้ข้าวตรงเนี้ยนะฮะมาปลูกเอ้ยมาทำขนม ครับขอบคุณนะครับใครสนใจขนมไทยอร่อยๆมาที่นี่นะฮะ <laughs> ได้ของฝากมาด้วยนะฮะ เต็มเพียบก็เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งครับเป็นทำไม้กวาดนะฮะ มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตาสุชาติครับ
เป็นจุดที่3นะคะ อันนี้ก็ลุงสุชาติแตงโมก็จะทำเรื่องของไม้กวาดทางมะพร้าว
ครับ ฮะ ครับผม
วันนี้เป็นไม้กวาดจากก้านของใบมะพร้าวอ่ะ
ครับ
เอามาเหลา
อันนี้คือเหลาแล้ว
นี่เหลาแล้วเหลาให้ใบมันหมด
ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหม
แล้วมามัดเป็นลูกอย่างนี้
ฮะ
ที่มันแปลกกว่าเขาคือมีความพิเศษกว่าเขาคือใช้ลวดจากขอบยางรถ10 ล้ออันนี้
อืม
มันจะแข็งแล้วก็เหนียว
ครับ
ดึงไม่ขาด
Well, when she wrapped her loving arms around my neck on the dance floor at Chelsea's bar, I should have turned her away, but I was
ได้มาแล้วนะฮะแล้วก็จะแปลกๆเดินมาเที่ยวแล้วก็ซื้อไม้กวาดมะพร้าวกลับบ้าน <laughs> ไม่ค่อยมีที่ไหนมีที่ผมเนี่ยแหละ เรียบร้อยครับนี่คือชุมชนบ้านดอนตะโหนดฮะเดี๋ยวให้คุณป้าฝาก
ค่ะ
ชุมชนหน่อยแบบว่ามี คนดูเขาอยากว่าตามมาอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยว
ค่ะก็ขอฝากประชาสัมพันธ์เป็นอีกช่องทางหนึ่งนอกเหนือจากเน็ตประชารัฐนะคะ
ฮะ ครับ
ที่ NT ได้มาติดตั้งให้กับหมู่บ้านดอนตะโหนดของเราทุกท่านที่ได้รับชมนะคะได้เข้ามาเรียนรู้ในจุดเรียนรู้ต่างๆในหมู่บ้านในชุมชนบ้านดอนตะโหนดของเราซึ่งเราไม่ได้มีแค่3ฐานที่วันนี้ได้ชมกันนะคะ
ครับ
เรายังมีอีกหลายๆฐาน
อืม
ซึ่งถ้าท่านต้องการนะคะก็เข้าไปดูใน Facebook ในเพจ Facebook ได้นะคะซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านได้ลงไว้ค่ะ
ครับ เฟซบุ๊กชื่อบ้าน
บ้านดอนตะโหนดค่ะ
ดอนตะโหนดเลยเอาโอเคขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
นี่ฮะแบบรวดเร็วทันใจครับผมก็ฝากด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมเอาไม้กวาดกลับบ้านก่อนนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปกันพวกเรา
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
But I was out to sea. I was fire and she was gasoline.
นี่ฮะแล้วก็ที่สุดท้ายครับก่อนกลับเนี่ยเรามาสิงห์บุรีครับเราต้องมาวัดนี้ครับนี่คือวัดพิกุลทองนะครับเพราะวัดพิกุลทองเนี่ยมีแบบ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะตั้งอยู่ตรงกลางเลยแล้วเดี๋ยวมันจะมีจุดถ่ายรูปนะที่แบบเอ้ยเห็นตัวองค์พระไกลๆแล้วก็เป็นเส้นถนนตัดมาแบบสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวรอดู
But we were both sad and lonely.
และอีกหนึ่งวัดในสิงห์บุรีครับที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยแหละที่นี่คือวัดพิกุลทองตั้งอยู่ที่ตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างครับสร้างขึ้นตั้งแต่นู่นเลยฮะพุทธศักราช 2434 ชื่อเดิมเนี่ยคือวัดใหม่พิกุลทองและชาวบ้านก็จะเรียกสั้นๆว่าวัดใหม่และในปีพ.ศ. 2483 ครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพิกุลทองจนถึงปัจจุบันและเป็นหนึ่งในวัดที่มีความสำคัญและเป็นที่ศรัทธาของชาวสิงห์บุรีที่หนึ่งเลยชาวบ้านจะรู้จักกันในอีกชื่อคือวัดหลวงพ่อแพรครับคือหลวงพ่อแพรเนี่ยเป็นชื่อของอดีตเจ้าอาวาสวัดพิกุลทองเป็นพระที่เป็นนักพัฒนาท่านเนี่ยนะครับทำประโยชน์ให้กับทั้งพุทธศาสนาและก็ตัววัดพิกุลทองเองด้วยและด้วยความที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับเลื่อมใสในหลวงพ่อแพรมากเขาก็เลยเรียกอีกชื่อว่าวัดหลวงพ่อแพรนั่นเองไฮไลท์ของวัดพิกุลทองเลยครับคือพระพุทธรูปพระสุวรรณมงคลมหามุนีหรือหลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปปางประธานพรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับในบริเวณวัดเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปองค์อื่นๆครับอย่างพระพุทธรูปปางประจำวันต่างๆแล้วก็จะมีสวนธรรมะอยู่รอบๆด้วยเป็นวัดที่แบบมีสภาพดีมากๆสวยมากครับแล้วก็ดูสะอาดสบายตาเป็นอีกหนึ่งวัดในสิงห์บุรีครับถ้ามาเนี่ยก็คือต้องมาเที่ยว
สุดท้ายก็ต้องบอกว่าทริปนี้ก็เป็นทริปแบบว่าท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะฮะเราจะไปเที่ยวชุมชนต่างๆเนาะก็สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็จะมี product มีสินค้าของตัวเองที่เขาทำขึ้นมานะครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะที่ทาง NT เนี่ยเขาเอาอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปให้กับชาวบ้านนะครับเขามีช่องทางทำมาหากินมากขึ้นแบบสามารถทำเกี่ยวกับออนไลน์ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะหาความรู้พัฒนา packaging ได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับแล้วก็ต้องขอบคุณ NT ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้มาท่องเที่ยวชุมชนเนาะแล้วก็สิงห์บุรีเองจริงยังมีที่เที่ยวอะไรอีกนะซึ่งเราไปจริงๆเราไปแค่ไม่กี่ที่เองทั้งที่พักวัดพิกุลทองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีวัดอื่นๆถ้าใครแบบเป็นสายบุญอยากมาทำบุญมาถ่ายรูปมาอยู่กับธรรมชาติทุ่งนากว้างๆอย่างเงี้ยครับก็มาที่สิงห์บุรีได้ครับอันนี้เราก็จะไปกันแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ